มองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่ครับผมนี่ ครับโคมสายกิฟครับนี่หน้าตาแบบนี้ครับกระจกโครเมียมครับของไฟเดียวนะตัวนี้เป็นตัวพับไฟฟ้าด้วยนะครับผมตัวนี้มีแครี่บอยมาด้วยนี่ แครี่บอยนะเดี๋ยวเปิดดูข้างในสักนิดนึงครับ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับช่องรวมรถนะครับผมกับผมเจี๊ยบนะครับผมวันนี้ครับอยู่ที่ลาดหวายเช่นเคยนี่ครับวันนี้พามาดูกับเจ้าตัว Toyota Revo Smart Cab ครับคันนี้เป็นตัว 2.4J ครับตัว Z Edition ปี 2019 ครับผมราคาตั้งไว้คันนี้ 450,000 บาทนี่เกียร์ธรรมดาครับผมคันนี้มีแคดดี้บอยด้วยนี่นะ ราคาครับนี่ 450,000 บาทนะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าๆนะครับผมลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มแน่นอนเช่นเคยนะครับผมนี่ครับใครสนใจครับหรือมองหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่ครับผมนี่ ไม่อยากให้พลาดกัน สำหรับคลิปนี้ครับนี่ให้ดูเลยเริ่มตั้งแต่ไฟหน้าเลยครับนี่ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector ครับโคมสายกิฟครับนี่หน้าตาแบบนี้ครับ ด้านล่างมีสปอตไลท์ครับผมนี่ดูง่ายกระจังหน้าครับโครเมียมครับตัดกับสีดำนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ มาดูไฟหน้าครับนี่ สายกิฟนะครับผมนี่นะ ด้านข้างครับเส้นสายนี่เรียบร้อยสวยงามดีนะครับผมตัวนี้ครับมากับล้อ เดี๋ยวดูให้ตัวนี้เป็นล้อขอบ16นะครับผม ภายในเรียบร้อยนะครับนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ กระจกโครเมียมครับของไฟเดียวนะตัวนี้เป็นตัวพับไฟฟ้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันภายใน <coughs> ต่อไปครับ เริ่มตั้งแต่แผงประตูก่อนเลยครับ แผงประตูครับนี่ครับเดิมๆครับไม่มีฉีกขาดนะครับผม ดูด้านในกันทั้งนี้นึงครับ นี่นะดูซอกต่างๆครับนี่ให้ดูกัน เห็นบ้างไม่เห็นบ้างครับขออภัยครับพยายามเล็งให้แล้ว โอเค ดูฝั่งนี้บ้าง ตัว Smart Cab นะครับผมนี่นะ เปิดเข้ามา นี่ครับผม หน้าตาแบบนี้ตัว Smart Cab นะครับให้ดูในส่วนของซอกนิดนึง นี่ครับซอกเดิมๆสวยๆนี่ให้ดู Smart Cab ให้ดูแล้วครับผมนี่นะ หน้าตาแบบนี้ครับ ดูจากฝั่งซ้ายครับ เก๊เก็บของ นี่ครับมีครับคู่มือ นี่นะ ซอกเก็บของมีเรียบร้อยดีครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวตัวเบาะเป็นตัวเบาะผ้า นะนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ ดูด้านบนครับเส้นสายเดิมสวยเรียบร้อยดี มาเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของด้านหลัง เดี๋ยวจะวนมาด้านหน้าอีกทีนะ ไปดูด้านหลังกันก่อนครับนี่ด้านหลังครับ หน้าตาแบบนี้ครับ ตัวล้อตัวซอกต่างๆครับเนี่ยเดี๋ยวส่องให้ดู นี่นะ นี่ครับเป็นประมาณนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยครับมา ต่อกันนี่ด้านหลังนี่ตัวนี้ Z Edition นี่นะ ด้านหลังก็ไฟท้าย ใหม่ๆครับคมๆเลยสายเก็บ ตัวกันชนหลังด้านล่างมีนะครับผมตัวนี้มีแครี่บอยมาด้วยนี่ แครี่บอยนะเดี๋ยวเปิดดูข้างในสักนิดนึงครับ นี่ด้านในนี่ ตัวแครี่บอยครับ อันนี้มันคราบสกปรกเฉยๆนะเนี่ย พวกรอยถลอกอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีนะพูดถึงนะเนี่ย นะครับให้ดูตัวแครี่บอยครบๆนะ นี่ดูนะครับผมนี่ของแครี่บอย นะใครหาอยู่ หาดูสักนิดนึง นี่ครับหน้าตาแบบนี้เปิดท้ายแล้ว ใครมาหาอยู่ครับรถเอาไว้ใช้งานอะไรอย่างไรทั่วไปได้หมดนะครับผมนี่กับเจ้าตัว Toyota Z Edition ครับตัวนี้ Revo Smart Cab 2.4J โอ้โห มา ไปดูกันต่อนี่ครับให้ดูหลายๆมุม ด้านหลังครับกับเจ้าตัว Revo Smart Cab ครับ 2.4J นี่นะ ได้แคลิบอยไปด้วยครับคันนี้ 450,000 เท่านั้น 450,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะ ให้ดูส่วนของด้านล่างนิดนึง กับตัวโตโยต้าครับ นี่นะ ส่องให้ดูครับเลขตัวถังอะไรต่างๆนี่นะอยู่นี้ โอเค มาต่อที่ด้านหน้า เปิดให้ดูกันทุกบานนะครับผม นี่ฮะในส่วนของแผงประตูครับ ให้ดูกัน นี่ครับแล้วก็ด้านนี้นะด้านซ้ายตัวแผงประตูแคบ นี่ครับ หัวน็อตนะนี่นะ นะครับพยายามส่องให้ดูกัน นี่หน้าตาแบบนี้ นี่ครับแล้วดู นี่ครับโตโยต้ารีโวครับ Smart Cab 2.4J นี่ดูพวงมาลัยนะ ตัวนี้ไม่ใช่ multifunction นะพวงมาลัยไม่ใช่ multifunction หน้าตา นี่ครับตัวฟอนต์เดิมต่างๆ หัวเกียร์กระปุกนะคันนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันดูสักนิดนึงดีกว่า นะครับผมไปเดี๋ยวลองสตาร์ทกันแล้วคันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนี่ ฝั่งนี้นะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าไป นะโอเค นี่ครับฟังก์ชันต่างๆไฟต่างๆขึ้นครบ นี่นะสตาร์ททีเดียวติด นะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์สักนิดหนึ่ง ไมล์140,000นี่ครับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งให้ฟังกันนะกับเจ้าตัว Toyota Revo Smart Cab 2.4J ครับตัวนี้เป็นตัว Z Edition ปี 2019 เกียร์ธรรมดา นะครับผมราคาตั้งไว้ 450,000 บาท ค่างวดครับอยู่ประมาณ 8,000 กว่านะลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมต่างจังหวัดส่งได้คิดค่าส่งตามระยะทางออกรถที่นี่น้ำมันเต็มถังเอาไปว่ากันอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเยอะแยะไป นะใครมองหาอยู่ครับรถกระบะนี่นะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab แล้วก็มี ตัว แครี่บอยด้วยด้านหลัง เนี่ยตัวแอร์เป็นตัวปรับมือหมุนนะครับผม นี่นะดูเกียร์6 speed จัดไปนี่ดูด้านบน ที่เก็บแว่นนะ ไฟส่องแผนที่ นี่บังแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเบาะผ้าให้ดูกันตรงนี้นึง นี่หน้าตาแบบนี้ ใครมองหาอยู่ครับ ลองดูไม่อยากให้พลาดกันนะ เผื่อไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก นี่นะ ไมล์ 140,000นะครับผมนี่คันนี้ได้ไปใช้อีกพักนึงเลย นะคุ้มๆเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงดีกว่า ไปเดี๋ยวขออนุญาตพาดูห้องเครื่องแป๊บนึง มาดูกันต่อครับนี่กับในส่วนของห้องเครื่องครับ Toyota Revo Smart Cab ครับ 2.4J นี่หน้าตาแบบนี้เครื่อง 2.4 ครับดูด้านบนด้านล่างนะนี่ด้านบนให้ดูฝาบนก่อนฝาบนนี่หน้าตาแบบนี้ไปดูกันหัวน็อตสักนิดนึง เรียบร้อยเรียบร้อยนะไล่ลงมาเลยไล่ขึ้นไปนี่นะสติ๊กเกอร์ต่างๆมองเห็นได้นะรูต่างๆนี่ให้ดูกันตัวของนั้นมองเห็นอยู่ตัวแผ่นปั๊มโตต้ามีโอเคแผ่นกันความร้อนมี จะไปต่อมาดูได้ในส่วนของด้านล่าง นี่ครับห้องเครื่อง ตัวเพจ นี่นะอยู่ตรงนี้ ไล่เรียงมาเดี๋ยวดูไฟสิไฟเป็นยังไงบ้าง คันนี้ยังได้เป็นไฟหน้าเดิมไฟโคโตะนะครับผมนี่หม้อน้ำเดิม สวยๆครับตัวเครื่อง เดินนิ่งๆนะเรียบร้อยดีนี่ครับ ตัวนี้มี ABS นะนี่นะ ครับผมนี่หน้าตาประมาณนี้เลยนี่ใครกำลังมองหาอยู่ครับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งให้ฟังกันกับเจ้าตัว Toyota Revo Smart Cab ครับ 2.4J คันนี้ครับตัวเป็นตัว Z Edition ตัวเตี้ยนะปี 2019นะผมเกียร์ธรรมดาราคา 450,000 บาทผ่อนประมาณ 8,000 กว่า ขออภัยครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มเผลอๆเหลือตังค์กลับบ้านด้วยนะครับผม ใครสนใจครับ อยากดูรถคันนี้มาดูได้ที่เลยบางพลี นะครับผมนี่นะ เอ้ยคันนี้อยู่ลาดหวายนะครับผม เส้นจากเคหะบางพลีไปทะลุ สุขุมวิทสายเก่านะครับผมนี่นะ เข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมปักหมุดแผนที่ไว้ให้นี่หรือสนใจเนี่ยโทรมาก่อนได้เลยที่เบอร์ 0835462870 ครับเจี๊ยบนะครับผม นี่นะโทรมาก่อนได้เลย นี่ใครมองหารถครับเอาไว้ใช้งานครับมีแคดดี้บอยและไว้แล้วสวยๆ ขนข้าวขนของไม่เปียกฝนนะนี่นะไม่อยากให้พลาดการลองดู เห็นแล้วชอบใจก็ติดต่อกันเข้ามาโทรมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจแล้วครับผมสอบถามกันเข้ามาได้ นะเดี๋ยวไงเดี๋ยวช่วยดูแลให้ นี่ครับหน้าตาแบบนี้ครับไม่อยากให้พลาดกันลองโทรมาคุยกันยังไง 450,000 คุ้มค่าแน่นอนสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ